สวัสดีค่ะนัตตี้สัตพรพิวสูงเนินที่ปรึกษาการขายมิตซูสุนทรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ค่ะ วันนี้นัตตี้มากับ New Xpander Cross HEV 2024 สีขาวคันนี้ค่ะ สวยมากเลยใช่ไหมคะ คันนี้นะคะตกแต่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ราคาเปิดตัวของเขานะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 946,000 บาทนะคะ สีขาวเพิ่ม 10,000 นะคะ แต่หลังจากวันที่ 7 เมษายนนี้นะคะ ราคาจะปรับเป็นที่ 961,000 บาทค่ะ และช่วงนี้นะคะยังแถม 5 ปีนะคะ ดูแลถึงใจ เปลี่ยนถ่ายของเหลวฟรี 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเลยค่ะ คันนี้นะคะนัตตี้ตกแต่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมส่งมอบแล้วค่ะ และลูกค้าใช้โปรใช้เงินออกรถเพียง 19,900 บาทเท่านั้นนะคะ แต่สำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากได้ดอกเบี้ย 0%นะคะ เริ่มดาวน์ที่ 25%รับไปเลยดอกเบี้ย 0% 48 งวด พร้อมชุดแต่งรอบคันแบบนี้เลยค่ะ ราคานี้นะคะ ปรับเปลี่ยนอะไรมาบ้าง เดี๋ยวนัตตี้จะพาไปดูนะคะ ก่อนจะไปดูนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้นัตตี้ด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ และคันนี้นะคะปรับเปลี่ยนมาจากเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ เป็น 1,600 ซีซี m i w e t นะคะ และแรงม้าของเขาอยู่ที่ 95 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 134 นิวตันเมตรนะคะ และยังมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ เรียกว่า Full Hybrid นะคะ คันนี้นะคะ มอเตอร์ไฟฟ้านะคะ แรงม้าอยู่ที่ 116 แรงม้า และแรงบิด 255 นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวค่ะ เรียกว่าออกตัวนะคะ ได้เร็วและ smooth นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าเรานั่งไป 7 คนจะออกตัวช้าหรือเปล่า คันนี้นะคะ เรียกว่าตอบโจทย์นะคะ ในการออกตัวเร็วและขับรถได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และคันนี้นะคะนัตตี้นะคะได้ตกแต่งชุดแต่งเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้านะคะ ด้านหน้าเนี่ยเป็นโลโก้ Xpander Cross แบบนี้นะคะ และถัดลงมานะคะ คันนี้ก็ยังมาพร้อมกับไฟ Full LED เหมือนเดิมนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ HEV ด้านหน้าพร้อมกับกระจังหน้าสีดำใหญ่ ๆ แบบนี้ระบายความร้อนได้ดีด้วยค่ะ ในส่วนของสเกิร์ตด้านล่างเนี่ยนัตตี้แถมเป็นสเกิร์ตของ Sport Rider M นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daylight 2 จุดด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ และในส่วนของสเกิร์ตเนี่ยนัตตี้ก็มีให้เลือกนะคะ หลายแบบมากเลยค่ะ มาต่อในส่วนของด้านข้างนะคะ คันนี้ก็ยังมาพร้อมกับล้อแม็กลาย two-tone ขนาด 17 นิ้วนะคะและด้วยยาง Bridgestone ขนาดยางอยู่ที่ 205 55 R17 สวยและใช้งานได้ดีด้วยค่ะ และก็ยังมาพร้อมกับนี่เลยโลโก้ที่เป็นไฮบริดนะคะ มาพร้อมกับเส้นสีฟ้าแบบนี้พร้อมกับลาย Kevlar ตรงนี้เลยค่ะ และคันนี้นะคะ Xpander Cross เนี่ยยังมาพร้อมกับชุดตกแต่งจากโรงงานเรียกว่า Cross Design แบบนี้เลยค่ะ และในส่วนของฟิล์มนะคะนัตตี้แถมเป็นฟิล์มเซรามิก Hicool บาโวให้ค่ะ ตัวนี้รับประกันให้ถึง 7 ปีเลยทีเดียวนะคะ และนัตตี้ก็ติดตั้งคิ้วกันสาดให้ถึง 4 บานเลยค่ะ ในส่วนของเบ้ามือจับกันรอยนะคะคันนี้เรียกเป็น เบ้ามือจับทรงปีกนกลาย Kevlar แบบนี้ และตรงนี้ก็ยังมีให้เลือกทั้งแบบทั้งสีเลยค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะยังมาพร้อมกับโลโก้ HEV เขียนว่า Hybrid แบบนี้ ในส่วนของชายกันชนด้านล่างนะที่แถมเป็นสเกิร์ตของ Sport Rider M สวยแบบนี้เลยค่ะ และตัว Xpander Cross HEV 2024 เนี่ย เราเพิ่มดิสเบรกให้ทั้ง 4 ล้อเลยค่ะ เรียกว่าใช้งานได้smooth และเบรกได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ควบคู่ไปกับ Adaptive Yaw Control นะคะ ควบคุมสมรรถภาพการเข้าโค้งได้คมมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ตอนนี้ส่วนของด้านท้ายนะคะ ก็ยังมาพร้อมเสาอากาศแบบครีบฉลามแบบนี้นะคะ พร้อมสปอยเลอร์ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED ไฟท้ายแบบ LED นะคะ และก็ยังมาพร้อมกับกล้องมองหลังพร้อมเส้นกะระยะขณะถอยหลังให้เหมือนเดิมค่ะ ในส่วนของด้านล่างนัตตี้ติดตั้งเป็นสเกิร์ตของ Sport Rider M ตรงปลายท่อคู่แบบนี้ และเพิ่มเซ็นเซอร์ถอยให้อีก 2 จุดด้วยค่ะ ในส่วนของภายในก็ยังกว้างขวางนะคะ ใช้งานสะดวกสบายและนั่งโดยสารกันได้หลายที่นั่งเลย 7 ที่นั่งไม่ต้องกลัวนะคะคันนี้แรงบิดเขาดีมากเลยค่ะ เพิ่มถาดท้ายวางสัมภาระสิ่งของให้ตรงนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของด้านในกันดีกว่าค่ะ และมาต่อในส่วนของด้านในนะคะ ที่เห็นได้ชัดเจนเลยคือพวงมาลัย 3 ก้านแบบ multifunction แบบนี้นะคะ ปุ่มข้างซ้ายเนี่ยเป็นปุ่มรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงของหน้าจอนะคะ ส่วนในปุ่มข้างขวาเนี่ยยังมาพร้อมกับ Cruise Control นะคะ ระบบควบคุมความเร็วขณะเดินทางไกลนะคะ เราสามารถตั้งค่าได้เลยนะคะ ว่าให้มันล็อกความเร็วไว้ที่เท่าไหร่นะคะ หน้าตาเขาสวยขึ้นใช่ไหมและก็ยังมาพร้อมกับจอแสดงผลแบบ Full LED แบบนี้นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ด้วยนะคะ และสามารถดูในหมวดของ Series Mode ได้ด้วยนะคะ ว่าเราอยู่ในหมวดชาร์จหมวด EV นะคะ หรือหมวด Wet Normal นะคะ และเขาก็เคลมด้วยนะคะว่าสามารถลุยโคลนได้จริงนะคะมาในส่วนของนี้ดีกว่าค่ะ หัวเกียร์ไฟฟ้าของเราปุกปิกน่ารักนะคะ ตรงนี้ปรับเปลี่ยนมานะคะในการใช้งานด้วยเนี่ยนัตตี้จะทำคลิปสอนให้แยกต่างหากนะคะ และอันนี้เป็น Drive Mode นะคะ หรือ Series Mode ของเรานะคะ ยังมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าและออโต้โฮมเหมือนเดิมค่ะ ในส่วนของหน้าจอใช้งานนะคะ ก็ยังมาหน้าจอขนาด 9 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto และ MM Link ด้วยนะคะ สะท้อนภาพหน้าจอจากมือถือของเราไปที่หน้าจอรถได้ด้วยนะคะ ในส่วนของ Commercial Air นะคะ ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ปรับเปลี่ยนแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับระบบ Max Cool นะคะ ว่าเราขึ้นรถมาเนี่ยเราสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าคอนโซลด้านหน้าก็ยังเหมือนเดิมนะคะ เป็นสีฟ้าน้ำเงินแบบนี้นะคะ และเบาะก็ยังสะท้อนความร้อนได้ดีเยี่ยมเหมือนเดิมค่ะ และนัตตี้นะคะยังติดตั้งกล้องบันทึกหน้ารถให้กับคุณลูกค้าไปด้วยค่ะในส่วนของตอนท้ายก็ยังมาพร้อมกับแอร์แยกนะคะ สามารถปรับเพิ่มลดอุณหภูมิได้เองตามใจชอบ เบาะแถวหลังเย็นแน่นอนเลยค่ะเดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของโปรโมชั่นและแคมเปญด้านหน้ากันดีกว่าค่ะไป เป็นยังไงบ้างคะกับ New Xpander Cross HEV 2024 คันนี้นะคะ เรียกกันว่าเพิ่มออปชันมาจัดเต็มมากเลยทีเดียวค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะกับราคาที่ 946,000 บาท สีขาวเพิ่ม 10,000 บาทนะคะ และคันนี้ก็ยังมีโปรใช้เงินออกรถเพียง 19,900 บาททุกสีทุกอาชีพค่ะ ผ่อนเพียง 13,300 บาทเท่านั้นได้ของแถมชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้ และยังมี 5 ปีถึงใจเปลี่ยนถ่ายของเหลวฟรี 5 ปีหรือ 100,000 ครั้งด้วยค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากได้ดอกเบี้ย 0%นะคะ เริ่มต้นดาวน์ที่ 25%รับไปเลยดอกเบี้ย 0% 48 งวดพร้อมชุดแต่งรอบคันแบบนี้เหมือนกันค่ะ และยังให้แพ็กเกจ 5 ปีถึงใจเปลี่ยนถ่ายของเหลวฟรี 5 ปีหรือ 1 แผนครั้งเหมือนกันค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจอยากได้รายละเอียดนะคะ สามารถทักไลน์หานัตตี้ได้เลยที่ Line NATTY ขีดตรงกลางนะคะ 4930 หรือโทรหานัตตี้ได้เลยที่ 0619249759 นะคะ ยังไงนัตตี้ฝากไว้ด้วยค่ะกับ New Xpander Cross HEV 2024 คันนี้นะคะ และก็ฝากไว้ด้วยค่ะกับโชว์รูมมิตซูสุนทรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์นะคะ โชว์รูมที่ใหญ่ที่สุดในเส้นศรีนครินทร์ก็ว่าได้นะคะ และก็ฝากไว้ด้วยค่ะกับเพจของนัตตี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe อีกทีหนึ่งนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นัตตี้ขอตัวกลับบ้านก่อนค่ะ คิดถึงมิตซูคิดถึงนัตตี้ค่ะ บ๊ายบาย
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.